ครับสวัสดีครับ ผมนายปรีชาเท่าทา ตำแหน่งผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรนาโพจำกัดนะครับ พวกเราก็มีแผนในการ รวบรวมข้าวจากสมาชิกและเกษตรกร ประมาณ 5,000 ตันนะครับในปีนี้นะครับ ซึ่งก็ การรวบรวมตอนนี้ก็ สามารถรวบรวมได้ตามเป้าหมายนะครับ ซึ่ง เราก็มีขั้นตอนในการรวบรวมข้าวนะครับ โดยการประชาสัมพันธ์ ให้กับทางสมาชิกนะครับที่อยู่ในหมู่บ้านทราบนะครับ แล้วก็ แจ้งไปยังเกษตรกรทั่วไปนะครับที่อยู่ในอำเภอนาโพนะครับ แล้วก็พื้นที่ต่างๆที่อยู่รอบนอกนะครับ ว่าสหกรณ์จะมีการเปิดจุดในการรวบรวมข้าวนะครับ ซึ่งในปีนี้เราก็มีการรวบรวมข้าวอยู่ 2 จุดนะครับ จุดแรกก็คือ ที่สหกรณ์ของเราเองนะครับ เป็นจุดใหญ่ แล้วก็จุดที่ 2 ก็อยู่ที่บ้านโคกกุงนะครับตำบลนนกอก อำเภอนาโพนะครับ เราจะเป็นองค์กรที่จะมีการช่วยเหลือเกษตรกรนะครับในด้านราคานะครับ ไม่เอาเปรียบตาชั่งนะครับ ได้ขายข้าวได้ราคาดีนะครับ ซึ่งในปีนี้นะครับเราก็ มีปัญหาอุปสรรคบ้างนะครับในการรวบรวมของปีนี้นะครับ ปัญหาแรกนะครับที่พบในปีนี้นะครับก็คือ เกษตรกรเกี่ยวข้าวที่ยังไม่ค่อยสุกนะครับ แล้วนำมาจำหน่ายนะครับ ข้าวก็ยัง เขียวๆอยู่นะครับ ซึ่ง ทำให้การรับซื้อนะครับได้ราคาค่อนข้างต่ำนะครับ ส่วนปัญหาที่2ที่พบนะครับก็คือในเรื่องของข้าวพันธุ์อื่นปลอมปนนะครับ เป็นข้าวแดง นะครับ เยอะนะครับ ก็แนะนำว่า ในปีหน้านะครับในการ เพาะปลูกข้าวนะครับ ก็ขอแนะนำให้ใช้เมล็ดพันธุ์ที่มี คุณภาพดีนะครับใน การทำนะครับ เพื่อ ป้องกันปัญหาข้าวปลอมปน ก็ปัญหาอุปสรรคก็คือในเรื่องของภัยแล้งนะครับ ปีนี้อำเภอนาโพก็ มีบางพื้นที่นะครับที่ ฝนไม่ไปนะครับ ก็ หลายหมู่บ้านนะครับที่ไม่สามารถจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นะครับ ก็ปีหน้าก็คงจะวางแผนในเรื่องของการจัดหาแหล่งน้ำนะครับสหกรณ์ก็จะมีเงินให้สนับสนุนในเรื่องของการปรับปรุงแหล่งน้ำในการทำนานะครับ ส่วนเป้าหมายในปีหน้านะครับใน การรวบรวมนะครับสหกรณ์ก็จะ พยายามประชาสัมพันธ์นะครับแจ้งข่าวไปนะครับ ให้มากกว่าเดิมนะครับให้เกษตรกรและก็สมาชิก นำข้าวมาขายแล้วก็เพิ่มการช่วยเหลือนะครับอาจจะ มีเงินช่วยเหลือให้เกษตรกรนะครับปีนี้ก็จ่ายให้ตันละ50 บาทนะครับสำหรับสมาชิกที่นำข้าวมาขาย ในส่วน สมาชิกที่ขายชำระหนี้นะครับก็มีส่วนเพิ่มให้ตันละ100 บาทนะครับ ในส่วนของรถนะครับรถบรรทุกนะครับเราก็มี เงินมีคูปองให้เติมน้ำมันนะครับ ตันละ10 บาทนะครับซึ่งในปีหน้าเราคงจะมีการ ช่วยเหลือด้วยการปรับเพิ่มนะครับ แล้วก็ที่อยากจะเพิ่มมากที่สุดในปีหน้าก็คือในเรื่องของ เมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับถ้าท่านใดมาซื้อข้าวเมล็ดพันธุ์จากสหกรณ์ แล้วนำข้าวมาขายนะครับสหกรณ์ ก็อาจจะมีส่วนเพิ่มให้ตรงนี้นะครับที่สหกรณ์จะจัดเพิ่มให้ในปีหน้า นะครับก็หวังว่า ในปีหน้านะครับเกษตรกรหรือสมาชิกก็ จะให้ความ ไว้วางใจสหกรณ์ในการนำข้าวมาขายอีกครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ